ครับผมสวัสดีครับ มาวันนี้จะมาทดสอบ Power Amp UN Power นะครับ 3,000 วัตต์ครับ ของจังอันดอนตูมนะครับ ครับตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมเลยครับ ครับสติกเกอร์ประกันยังไม่ขาดนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาด ครับ ครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ มาลองฟังเสียงกันดูครับ อันนี้ผมใช้ขับกลาง 12 นิ้วครับ
สากบ่รู้ตัวน้องคนข้างกายว่าบ่เว้า
อันนี้ขับเบสครับ
เฮาจบแล้วจบซ้ำ
แต่นิดเดียวครับ
ใส่จักบาทแน่นะ
ครับท่านใดสนใจ power แรงๆครับ ไว้ขับ 18 นิ้วครับ ตัวนี้ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับ ครับ 21 นิ้วได้ข้างละ 2 นะครับ ครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่
ครับ power สวยๆแรงๆครับ
เพื่อนกันเขา
สภาพสวยมากครับ
ว่าโอ้ว่าโอ้
ฝั่งนี้ขับเสียงกลางครับ
คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเดี
ครับ เงียบๆนะครับ ไม่มีสัญญาณรบกวนครับ วอลลุ่มไม่เคาะไม่แคกนะครับ สภาพบอกเลยว่าใหม่มากครับ ครับท่านใดหา power ไว้ใช้งานนะครับ ไม่ควรพลาดครับตัวนี้ UN Power 3,000 วัตต์ครับ แรงสะใจแน่นอนครับผม ครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0894064695 ครับ ร้านรามสูรคาวเดียวครับ อยู่บ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม